ข้าวฟ่างข้าวฟ่าง ข้าวฟ่างข้าวฟ่างจะไปไหนอะข้าวฟ่าง
ฉันจะไปพิสูจน์ความจริงปล่อยฉัน
โอ๊ย โอ๊ย ข้าวฟ่าง ข้าวฟ่าง ข้าวฟ่าง
เธอหัดเล่นคอมตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันถามว่าเธอหัดเล่นคอมตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ ตั้งตั้งตั้งแต่เปียกมันสอนนะ
นี่มันอะไรกันนะข้าวฟ่าง
ฉันกำลังจับโกหกคนที่กำลังหลอกลวงฉันอยู่อ่ะ นี่มันอะไรอะแจ้น
คือ
เธอหลอกฉัน เธอคิดว่าฉันเป็นคนโง่เหรอ
ไม่ใช่นะข้าวฟ่างไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เธอเห็นว่าฉันเป็นตัวตลกใช่ไหมถึงได้หลอกลวงฉันขนาดเนี้ย เธอนี่เป็นบ้าที่สุดเลยนะแจ้นฉันเกลียดเธอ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 
ข้าวฟ่าง ข้าวฟ่างข้าวฟ่างข้าวฟ่าง เฮ้ย ข้าวฟ่างข้าวฟ่างออกมาคุยให้รู้เรื่อง
ไม่ไปให้พ้นนะแจ้น
นี่มันอะไรครับเนี่ยพี่จ้าน
พี่ข้าวฟ่างเป็นอะไรคะพี่แจ้น
ข้าวฟ่างออกมาแล้ว
ไม่ ไปให้พ้นนะแจ้นฉันไม่อยากจะเห็นหน้าเธอต่อไป
ข้าวฟ่าง
ไปให้พ้น
อ๋ออย่างนี้นี่เองเหรอพี่
แล้วทำไมพี่แจ้นไม่บอกพี่ข้าวฟ่างไปล่ะคะ เป็นปลายนะคะ ปลายก็โกรธค่ะพี่ พี่รู้ไหมคะว่าผู้หญิงอ่ะเขาไม่ชอบให้ใครมาโกหกเลยนะคะ มันดูเสียหน้ามากเลยค่ะพี่
พี่เองก็กะจะสารภาพตั้งแต่แรกแล้วนะแต่ไม่รู้ทำไมอ่ะมันมีเรื่องอื่นมาก่อนทุกทีอ่ะ
นี่ดูท่าทางว่าจะโกรธมากด้วยนะพี่เนี่ย
เออดิ
ครั้งนี้ปลายไม่เข้าข้างพี่แน่นอนค่ะ พี่ผิดจริงๆ และผิดมากด้วย
โอ้ บาย พี่รู้นะ แต่พี่ควรจะทำยังไงดีฮะนี่เวลาเขาฟังเขาโกรธมากๆนะ มันน่ากลัวมากเลยนะ เขาฟัง โอ๊ยเขาฟังเขาฟัง เขาฟัง
อย่าไปดูพี่เขาดิ
เขาฟังเขาฟังเขาฟังโอ๊ย เขาฟัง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 รอก่อนเขาฟังเขาฟัง
เอา
เขาฟัง
เอาอะไรเนี่ย
เขาฟัง เขาฟัง
เอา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 โอ้โหยเอ้ย ยังไงกันครับเนี่ยคุณแจ้นคนหนึ่งขับรถหนีคนหนึ่งไล่ตามอ่าเล่นไล่จับกันอยู่แล้วครับอ้า
ไม่ต้องยุ่ง
โกรธลมเสีย งานเนี้ยพี่ต้องชนแล้วล่ะพี่ ผมว่านะไม่มีใครช่วยพี่ได้หรอก นอกจากพี่จะช่วยตัวพี่เอง
โอ้ย เราจะทำไงวะกู
นางตลกมากเลย
ป้ามาเฮีย
โอ้ย
เปิดปากได้สักทีแล้วทีเนี้ยปากแข็งจริงๆเราเนี่ย แม่รู้ตั้งนานแล้วมาเป็นหนูเข้าฟ่าง
อ้าว แม่รู้เรื่องแม่ถึงถามผมอยู่ได้ครับแม่
อ้าวก็แม่อยากให้เราพูดจากปากตัวเองไง กล้ารักเขาก็ต้องกล้ารับสิ
แต่ว่าตอนนี้ เขาไม่อยู่ให้รักแล้วสิแม่
อืมก็เรานั่นแหละ ไปหลอกเขาทำไมจ๊ะ
ไม่ได้หลอกนะแม่ผมไม่ได้หลอกอะไรเขาเลยนะแม่
อย่างนี้แล้วลูกที่เขาเรียกว่าหลอก โอ้เป็นแม่แม่ก็โกรธ ผู้หญิงเขาถือนะเรื่องนี้จะบอกให้
โธ่แม่แม่เพิ่งซ้ำเติมผมตอนนี้ได้ไหมอ่ะ แม่ แม่ช่วยผมหน่อยนะนะช่วยผมหน่อยนะ
ไม่ช่วยเรื่องอะไรจะช่วยก็ แก้เองสิอืมทำเองก็ต้องแก้เองสิ
โอ้แม่ ช่วยหน่อยนะนะ ช่วยหน่อยนะแม่นะนะช่วยหน่อยนะนะ
เอ๊ะแต่ที่จริงนะ เขาโกรธก็ดีไปอย่างนะ
ดียังไงอะแม่
นี่ไม่รู้อะไรซะแล้วการที่ผู้หญิงเนี่ยเขาจะฝากชีวิตไว้กับผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะและผู้ชายคนนั้นเนี่ยมีอะไรปิดบังเขาเนี่ยเขาจะต้องโกรธ โกรธมากไปหลายๆเท่าเลยแบบนี้เลยแบบนี้เปียบเลย อืม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แม่ต้องยิ่งช่วยผมใหญ่เลยนะครับแม่นะช่วยผมหน่อยนะแม่นะนะ นะ
คือเรื่องคนอื่นเราช่วยเขาได้เรื่องตัวเองเอาตัวไม่รอดอะไรก็มาแม่แม่ทุกที
ขอบคุณครับแม่
แม่ทุกทีเคยพ้นแม่มั้งไหมเนี่ยไอ้แจ้น
ขอบคุณแม่
เบื่อจริงๆ
รับไหม
ฮัลโหล
ค่ะก็อยู่นี่แหละค่ะนั่งอยู่นี่เลยค่ะเดี๋ยวจะถามให้แล้วก็คุยกันนะคะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ว่าไงอะมะ
ไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้ นี่ ตกลงเนี่ยจะบอกม้าได้หรือยังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
เขาฟางบอกแล้วนี่คะว่าไม่มีอะไร
โอ้ยลือนี่อย่ามาปากแข็งเลยดีกว่านะมีอะไรก็บอกไปเลย
ป้าป้าว่านะหรือต้องมีอะไรแน่นอนเลยว่ะ
ใช่
คนอย่างลือนี่นะถ้าไม่มีอะไรนะลือไม่ยอมกลับบ้านหรอก
ทุกทีก็เห็นเก่งสารพัด เที่ยวเนี้ยคงคิดไม่ตกละสิ ถึงได้กลับมาเนี่ยฮะ จะบอกได้หรือยังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อย่าเพิ่งถามอะไรข้าวฟ่างได้ไหมคะตอนนี้ข้าวฟ่างอ่ะไม่อยากจะพูดอะไรอีกแล้วอ่ะ
อ้าว ตามใจก็คิดให้มันจุกอกตายไปเลยก็แล้วกัน
นี่ป้าสาวป้า
ลมมันไม่ดีเว้ยลมมันไม่ดี